วันนี้นะคะ เอาสินค้า สอง ตัวมานำเสนอนะคะ เอามาอัปเดตสีก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าสินค้า สอง ตัวไม่ว่าจะเป็นกางเกงหรือว่าเสื้อรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นที่เราลงอาทิตย์ที่แล้ว แล้วก็ลงแป๊บเดียวคือมันหมดนะคะ วันนี้เรามีสีมาเพิ่มนะคะ เราก็เลยเอามาอัปเดตมีสีอะไรบ้างเดี๋ยวมาแนะนำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำกางเกงก่อนเลยนะคะ กางเกงตัวนี้นะคะเป็นผ้าแจ็คการ์ดที่อธิบายไปรอบที่แล้วนะคะ ผ้าแจ็คการ์ดหรือว่าผ้าชาแนลเนี่ยนะคะ ลักษณะของผ้าการทอของเขาเนี่ยเขาจะทอด้วยเส้นด้ายให้มันทอจากเส้นด้ายให้มันเกิดเป็นลายค่ะ เป็นลายเส้นแบบนี้ค่ะในตัวผ้านะคะ แล้วลักษณะของผ้าก็จะมีความแบบมีน้ำหนักอะคุณ แล้วมันจะมีความเงาเงาของเขาเห็นไหมคะอ่าเนี่ยเห็นไหมเส้นด้ายเส้นแบบนี้มันเป็นเส้นแบบนี้นะคะ แล้วที่เราเรียกว่าผ้าชาแนลเนี่ยส่วนใหญ่โรงงานเขาจะเรียกกันเป็นที่รู้กันนะคะ โรงงานเอ่ยช่างเอ่ยจะเรียกว่าผ้าชาแนลเพราะว่าแบรนด์ดังๆเนี่ยเอาผ้ารุ่นนี้ไปตัดเป็นชุดเป็นเสื้อเป็นกางเกง ซึ่งเวลาตัดออกมาเนี่ยเวลาใส่แล้วเนี่ยมันดูหรูหราดูแพงนะคะ การตัดเย็บของเรานะคะ เป็นเอวยืดด้านหลังให้แบบนี้ค่ะ เอวยืดด้านหลังให้แบบนี้ แล้วก็ส่วนด้านหน้านะคะ ด้านหน้าจะมีซิปให้ แล้วก็มีกระดุมให้แบบนี้มีห่วงสอดเข็มขัดคุณเท่มีกระเป๋าไหมคะ ก็ชอบตรงกระเป๋าเนี่ยค่ะ มันล้วงแล้วมันเท่เห็นไหมคะ ความยืดของเอวนะคะ เอวยืดตั้งแต่เอวยี่สิบแปดไปจนถึงสี่สิบซึ่งสี่สิบสองก็ก็ถึงนะคะ ส่วนสะโพกเนี่ยสะโพก
ก็ สี่สิบหก นิ้วค่ะ
เป้าก็ไม่รั้งนะคะ ไม่อึดอัดเวลาใส่ ความยาวตัวกางเกงอยู่ที่ ยี่สิบแปด นิ้วนะคะ ขาก็กว้างประมาณ ยี่สิบแปด เหมือนกัน ขากว้างแบบนี้ เป็นทรงที่ใส่สบาย คนที่ตัวเล็กอะค่ะคุณ ตัวเล็กก็ใส่ได้ คนที่ตัวโตก็ใส่ได้ เพราะว่าผ้ามันมีน้ำหนักเวลาใส่มันก็ไม่พองออกมา ใส่สบายในชีวิตประจำวัน หรือว่าคุณจะออกไปเที่ยว ไปพบปะผู้คนนี่คือไม่อายไม่เคอะเขินแน่นอนนะคะ แล้วสีที่บอกว่าจะอัปเดตก็คือสีรอบนี้มีมาสีอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากสีกรมแบบนี้นะคะ สีกรมเนี่ยเอาจริงๆก็คล้ายสีดำเอามากๆเลยนะคะ แต่ว่ามันเป็นสีกรมซึ่งใส่กับเสื้อผ้าได้เยอะเลยนะ แล้วก็สีดำคุณ นี่ให้เทียบให้เห็นสีดำนะคะ สีดำรอบนี้ต้องบอกว่ามาเยอะแต่ก็หมดไปแล้วเหมือนกัน หมดไปเยอะเหมือนกัน เหลือไม่เยอะแล้ว เพราะว่ารอบที่แล้วลูกค้าจองสีดำไว้กันส่วนใหญ่นะคะ ดังนั้นอันนี้สีกรม อันนี้สีดำ แต่ว่าสีกรมก็แทนสีดำได้นะคะ ถ้าสีดำหมด อ่า ใส่กับเสื้อผ้าได้เยอะแหละ สีเทาสวยนะคะ คุณใส่กับเสื้อผ้าได้เยอะอีกเช่นกัน แล้วมันก็ดูดูฮารุฮาราดูแพง นี่สีเทาก็สวยค่ะคุณ อ่า หรือว่าจะเป็นสีครีมแบบที่แม่ค้าใส่สีนี้ก็สวยมากเหมือนกัน ใส่กับเสื้อผ้าได้เยอะเช่นกัน แล้วนอกจากผ้าแจ็คการ์ดแล้วก็จะมีผ้าคอตตอน ซึ่งยังมีลายที่เป็นลายทางสีชมพูตามรูปนี้ยังมีอยู่นะคะ ถ้าใครชอบตัวนี้ก็สวยเหมือนกัน ถ้าใครชอบก็สอบถามกันเข้ามาได้ ไปถึงเรื่องของเสื้อค่ะ เสื้อรุ่นนี้เป็นของอินกะออยชุด อย ห้าสิบสาม มารอบที่แล้วแป๊บเดียวมันหมดเลยค่ะคุณ ดังนั้นสีมาใหม่ในรอบนี้ก็จะมีสีอะไรบ้างนะคะ สีก็คือสีเหลืองทองแบบในหุ่นคุณ สีนี้ก็สวยใส่แล้วออร่ามากเลย เหมาะมากใส่ช่วงตรุษจีนได้เลยนะคะ เพราะมันเป็นสีทองสีมงคล อันนี้สีเหลืองทองนะคะ สีแรก สีต่อมาก็คือสีชมพูแบบที่แม่ค้าใส่เป็นชมพูหวานๆเนี่ยค่ะคุณ เออใส่แล้วก็ดู สดใสอะค่ะคุณนี่สีชมพูแบบนี้ก็ใส่กับเสื้อผ้าได้เยอะนะคะอันนี้ก็เป็นสีชมพูแล้วก็สีครีมนะคะอ่าสีครีมแบบในรูปเลยอันนี้ก็สวยใส่กับเสื้อผ้าได้เยอะซึ่งทั้งสามสีนี้นะคะแม่ค้าก็เอามาให้ดูเออลืมบอกคุณสมบัติของเสื้อรุ่นนี้เผื่อใครยังไม่รู้จักเสื้อรุ่นนี้เป็นผ้าลินินค่ะย้อนกลับมา <laughs> เป็นผ้าลินินปักลายคอเป็นคอปาดแบบนี้แล้วก็มีผ่าตรงกลางให้อารมณ์แบบชิลๆนะคะปักลายสวยๆแบบนี้แล้วก็ด้านข้างเนี่ยมีซิปให้ด้านข้างแล้วก็ผ่าด้านข้างให้ซึ่งใส่ในในชีวิตประจำวันได้หรือว่าคุณจะใส่กับผ้าถุงแบบแบบที่หุ่นใส่นี่ก็ได้ใส่ไปงานไปการนี่คือมันก็ได้เลยนะคะหรือจะใส่กับกางเกงอย่างเงี้ยคือได้หมดเลยสีก็แจ้งไปแล้วอย่างที่บอกส่วนเบอร์ก็มีตั้งแต่เบอร์สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหกนะคะมีอยู่สี่ไซส์ถ้าใครใส่เบอร์อะไรก็ใส่เบอร์เดิมมันเป็นทรงเข้ารูปนะคะใส่เบอร์เดิมได้หรือว่าจะ up size ก็ได้เช่นกันโอเคสำหรับราคาเลยค่ะคุณราคากางเกงอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบถ้าเก็บปลายทางก็ห้าร้อยเก้าสิบส่วนเสื้อเจ็ดร้อยห้าสิบถ้าเก็บปลายทางก็เจ็ดร้อยเก้าสิบนะคะถ้าใครอาจจะบอกว่าเออฉันซื้อสองตัวสามตัวซื้อคู่กันตัวนี้เราคิดราคาปลายทางแค่ราคาเดียวนะคะไม่ได้มาบวกอย่างละตัวอย่างละตัวอะไรแบบนี้นะคะถ้าชอบรุ่นไหนแบบไหนก็ทักมาที่ช่องทางด้านล่างนี้นะคะวันนี้ก็มาอัปเดตสีเพียงเท่านี้ค่ะโอเคไหมคะไปแล้วนะคะ